ค่ะคุณทวีศักดิ์จากมหาสารคามนะคะสวัสดีค่ะคุณทวีศักดิ์คะ
ครับ ผมมีเรื่องที่จะปรึกษานะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ว่าไงคะ
เรื่อง ผมไปปล่อยงัวไว้กลางทุ่ง พอดีรถมอไซค์วิ่งมา แล้วชน
อืม
งัวผม
รถมอเตอร์ไซค์มาชน
แล้ว
อื
เดี๋ยว
วัว
ม
ครับ ผู้ผู้รถชนเจ้า เจ้าของรถนี้บาดเจ็บนะครับ รถมอไซค์
ครับ
ค่ะ
เข้าโรงพยาบาล
ครับ
แล้วเรื่องกฎหมายนี้ เจ้าของงัวต้องรับผิดชอบโดยตรงหรือเปล่าครับ
พี่จะ
อืม
อ๋อแล้วก็ชนวัวบนถนนหรือว่าชนในทุ่งนา
ชนบนถนนครับ บนถนนทางหลวงครับ
โอ้ถ้าชนบนถนนทางหลวงในเจ้าของวัวต้องรับผิดชอบครับพี่ครับ
ก็คือ อื ม
ครับ
บนถนนเนี่ยเป็นเป็นทางรถนะทางรถไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
ทางวัวนะพี่เนาะถ้าเราต้อนวัวเนี่ยข้ามถนน หรือวัววิ่งอยู่บนถนนเนี่ยอันเนี้ยถ้าเรามีรถมาชนเอาเนี่ยทางเจ้าของต้องรับผิดชอบครับพี่
ถ้าถ้ารถรถมีพรบแล้ว พรบเขาจะ จ่ายให้หรือเปล่าครับ
อันนั้นก็ส่วนพรบ
อย่างนี้ครับอย่างนี้นะมันเป็น
อืม
มันเป็นสองเรื่องอยู่เรื่องความรับผิดชอบเฉพาะตัวเนี่ยเราปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้
อืมสองส่วน ค่ะ
ส่วนรถที่ชนวัวเนี่ยรถที่ชนวัวเนี่ยแล้วรถเขามีพรบ
ครับ ครับ
เขาก็สามารถเบิกจ่ายจากพรบได้ในการรักษาพยาบาล
ครับ
อืม แต่ว่าเจ้าของถ้าผู้เสียหายก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกจากเรานะพี่
แล้ว ครับถ้าเรียก
ใช่ครับเขาเรียกมาเท่าไหร่ล่ะเขาเรียกมาเท่าไหร่
ครับ โอ้ยยังยังไม่ได้คุยกันครับเพราะรอลูกสาวออก
เขาเจ็บหนักไหม
จากโรงพยาบาลค่อยกันครับ
เจ็บหนักไหม
ก็แขน ด้านขวาหักครับ
อื
แขน
ม
ด้านซ้ายหักครับ
ขวาค่ะ อ๋อแขนซ้าย
ตอนนี้ก็พ้น
พี่ครับอย่างน้อยอย่างน้อยนะอย่างน้อยเนี่ยอย่างเนี้ยเขาเป็นคนขับเขาไม่ใช่เป็นคนซ้อนใช่ไหมมอเตอร์ไซค์นั่นน่ะ
ครับ ครับเป็นคนขับคนเดียวครับ
อ่าคนขับคนเดียวคนขับคนเดียวกรณีที่เกิดเหตุอย่างนี้เนี่ยเขาใช้เงินได้เงินในการรักษาพยาบาลทีนี้เขาไม่เขาเขาไม่ใช่คนผิดอ่ะ จะเรียกว่ามีคู่
อืม
ครับ
กรณีนะมีคู่กรณีเป็นอะไรเป็นวัว
เป็นวัว
อ่าเจ้าของวัวก็ต้องรับผิดชอบ
เจ้าของวัวต้องรับผิดชอบค่ะ
ทีนี้
ครับ
วงเงินตรงนี้ แม่ผมอยากถามพี่ประสิทธิ์อ่ะช่วยตอบพี่ประสิทธิ์ทีได้ไหมขอความรู้ตรงนี้เอาชัดๆเลยพรบนะน้องขวัญครับให้คุณกสินตอบพี่ประสิทธิ์มานิดหนึ่ง
ค่ะ อืม
คือมันมีคู่กรณีอ่ะ
ค่ะก็ก็เจ้าของวัว
ทีนี้ทีนี้ ในส่วนของพรบเนี่ยนะ เขา ถ้ามีคู่กรณีแล้วก็เป็นฝ่ายถูกนะเขาจะได้รับการเบิกจ่ายในการรักษาพยาบาลไม่เกิน
อ่า
แปดหมื่น บาท
วงเงินใช่ไหมคะในการรักษาอ่าค่ะ
อ่าวงเงินถ้าสมมติเขาแขนหักเขารักษาได้เต็มอ่ะ
อืม
ทีนี้ถ้าสมมติเขารักษาเกิน แปดหมื่นอ่ะ
ในส่วนนี้ใครจะจ่ายใช่ไหม
ก็เจ้าของวัวแล้วล่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าเจ้าของวัวจะไม่รับผิดชอบในวงเงิน
อ๋อ
แปดหมื่น นั้นนะนี่แหละที่จะถามพรบกองทุนใช่ใช่ใช่
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ ค่ะ อืม เชื่อว่าคุณพี่ทวีศักดิ์ก็สงสัย
เพราะว่าถ้า คือพรบเนี่ยพรบเนี่ยเขาจะเป็นคนจ่าย
อืม
ค่ารักษาพยาบาล
ค่ะ
ให้กับคนขับรถนะครับแล้วเขาก็จะเรียกความเสียเอาจากเจ้าของวัวครับอืมเป็นอย่างนั้นเลยืครับพี่ทวีศักดิ์ครับ
อ ม
ใช่ครับเขารักษาไปเท่าไหร่เขาก็จะเบื้องต้นอย่างน้อยที่สุดเขาจะมาเรียกเอาจากเราเท่าที่รักษาซึ่งมันจะมีใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลอยู่ครับพี่
ค่ะ
ประการที่สองคนที่ถูกรถชนและได้รับบาดเจ็บเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าป่วยการค่าเจ็บป่วยค่าเจ็บปวดค่าไม่ใช้รถรถเขาเสียนะจากวัวน้อยของพี่น่ะนะ
อืม เรียกขวัญ ค่ะ <laughs>
เอออันนั้นเขาสามารถเรียกได้ต่างหากนะพี่นะสามารถได้เรียก่ได้ต่างหากอีกครับ
เนาะ ใช่ใช ต้องแบ่งเป็นสองสองเรื่องนะในส่วนเนี้ยนะคะ
เออ โอเคไหมโอเคไหมพอเข้าใจนะ
พรบก็ต้องมาเรียกจากเราอีกหรือครับ
ใช่ครับ เพราะว่าพรบเนี่ยมันมีคู่กรณีไงพี่
อืมเขามีสิทธิ์ที่จะมาเรียก
บริษัทเขาต้องเป็นคนจ่าย
อืมอืม
บริษัทก็คือผู้ที่รับทำประกันพรบเพราะงั้นพอชนโครมก็มาปั๊บมีคนเจ็บเจ็บก็ไปหาหมอหมอรักษาสมมติจ่ายไปห้าหมื่นค่ารักษาพรบก็ออกเงินจ่ายให้คือบริษัทเป็นบริษัทที่ประกันเป็นคนจ่ายค่าค่ารักษา
ค่ะ
ทีนี้บางเงินมันมีคู่กรณีและคู่กรณีเป็นฝ่ายผิดอ่าต้อนวัวอยู่บนถนนบริษัทก็จะต้องเรียกเอาค่ารักษานะเฉพาะค่ารักษานะรักษาเท่าไหร่ก็เรียกจากพี่เท่านั้นครับ
อืม อืม
ส่วนส่วนที่คนเจ็บจะเรียกเอาต่างหากจากพี่อันนี้ก็อีกต่างหากครับเขามีสิทธิ์เรียกเหมือนกันซึ่งอันนั้น
แล้ว
ค่ะ
ก็เจรจากัน
ก็ต้องคุยกันนะครับ
ก็ต้องคุยกันใช่
อืม
ถ้ากรณี
เข้าใจแล้วบ่
เหตุการณ์
อย่างนี้ บริษัทประกันเขาเขาจะมาเรียกเอากับผมหรือเปล่าครับ
เรียกจากพี่ครับเรียกจากพี่แน่นอนครับ
อืม
ก็ผมเป็นเจ้าของหัว
แล้วมีวัวกี่ตัว มีวัวกี่ตัวล่ะ
อืม
ตัวเดียวครับ
อ๋อ
<laughs>
เหตุเกิดวันไหนคะเนี่ยนานหรือยังคะเหตุ
ตัวเดียวแล้วต้อนยังไงให้รถมาชนได้ล่ะพี่
เหตุเกิดนานหรือยังคะเนี่ย
ฮะวัวตัวเดียวเองอ่ะถ้าเป็นฝูงก็ยังพอว่านะระวังไม่ทันเออเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันไปวิ่งข้ามถนนเหรอแล้วรถชน
เออ นั่นน่ะสิ วัวหนุ่มเลย
หืม
ครับวัวตัวเดียว
พี่ทวีศักดิ์ วัวตัวเดียว
อืมวัวตัวเดียวเนาะเออเอ้ยไปไปให้เขาตำซ้ำอืม
เอ อ <laughs> ชนเนี่ยตำเหรอ
ชนคือตำค่ะ
เออ
ก็เข้าใจเนาะค่ะเนาะ
ให้มอเตอร์ไซค์มาตำก้นวัวใช่ไหม
อ่า
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านจะนกรู้ พอพอรถมาชนวัวชนควายชนสัตว์เลี้ยงของตัวเองบนถนนเนี่ยนะ
ค่ะ
คนชนก็จะมาถามว่าวัวใครวัวใครเจ้าของก็จะมาแสดงตัว
เออ งัวไผ
เอาวัวผมวัวผมเรียบร้อยเลยรับผิดชอบ ทีนี้คนนกรู้เขาบอกไม่ใช่ของผม
ครับ
เจ้าของไผล่ะมันยางมาแถวนี่เนาะ
เออไม่รู้ว่าใครไม่ใช่วัวผมปฏิเสธเลยอ่ะ
ค่ะ
เออปฏิเสธ
อ๋อเอ๊ะ
อันนี้มันเจ้าของ
ไม่รับผิดชอบ
เห็นใจ
งัวก็อยู่กับงัวครับ
อ๋อพี่ทวีศักดิ์ก็ยืนอยู่ตรงนั้นด้วยจูงมันปะคะได้จูงปะ
คือ คือ หนีไม่ออกอ่ะ
ได้จูงง่วงปะ
ใช่
ครับ
คะหรือว่าอ๋อ
ใช่ใช่เอาชัดเจนนะชัดเจนนะพี่นะหนึ่งกรณี
อืม
ครับ
นี้มี มีมีคู่กรณี
ค่ะ
นะครับแล้วเราเป็นฝ่ายผิดแหละวัวไปอยู่บนถนนนะนะเราจูงอยู่หรือเปล่าล่ะ
เราไม่ได้จูงปล่อยครับ
อ
ปล่อยโอ้นี่เขาเรียกว่าปล่อยปละละเลยทำให้สัตว์ไปนั่นแหละนี่แหละตามเข้าข้อกฎหมายเป๊ะเลยพี่
ืม ค่ะตัวเดียวด้วยเนาะอืม
นะครับก็ดูว่าเขารักษาเท่าไหร่พรบเขาจ่ายเดี๋ยวพี่อยู่เฉยๆเดี๋ยวพรบเขาก็มาเรียกจากพี่เองแหละ
อ๋อ
ถ้าเขาไม่บอกถ้าเขาไม่แจ้งคู่กรณีนะสมมุตินะเกิด
อ่าอ่า
คนชนจะช่วยพี่ว่าไม่แจ้งคู่กรณีนะไม่แจ้งคู่กรณีเนี่ยเขาได้เบื้องต้นแค่สามหมื่นนะ
อ๋อ
ค่ารักษานะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้รักษาเกินไหมล่ะมันแขนหักอ่ะ
อืมต้องไปดูเขาในส่วนนั้นด้วย
เห็นไหมใช่ใช่ใช่เขาก็ต้องไปแจ้งความเลยชนวัวใครใครก็คนนั้นก็เป็นผู้ต้องรับผิดชอบโอเคนะพี่ธีรศักดิ์เข้าใจแล้วนะ
ไปถามไถ่เขาด้วยนะ อืม
ครับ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 
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ทวีศักดิ์
ดูแลสัตว์เลี้ยงให้ดีนะดีครับที่ถามเรื่องนี้นะเพราะพี่น้องประชาชนในชนบทเนี่ยนะครับจะต้องต้อนวัวต้อนควายต้อง
อืม อืม ค่ะ
ต้องมีช่วงหนึ่งแล้วที่ต้องข้ามถนนเดินข้างทางอ่ะนะ
บางทีก็คือถ้าถ้าแถวบ้านก็จะมีค่าทำขวัญเขาด้วยในส่วนนั้นน่ะเนาะ
อืม